คืนนี้นอนบ่หลับเลย
แล้วแล้วตัวน้อยด้วยครับอยู่กับใคร
ผมว่าอยู่กับผมเนี่ยครับ เดี๋ยวน้องๆเขามาอยู่เขาจะถึงว่า
แล้วปอได้ได้ไปหาอย่างก็หมายหมายถึงว่ามีล้างสังหรณ์นี้เหรอก่อนหน้านั้น
คือบทนี้ครับแต่ปกติเราจะไปมันตื่นสี่ห้าเนี่ยตื่นสี่ห้านึงเขาซับกะเพราทุกก่อนแล้วแล้วก็ไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นสองคนเนี่ย
แล้วลุงปอได้ไปหาหมอหาอย่างก็หา หาเขาห้องมาจะได้ก็ เออหาเมื่อหาอะไรอย่างนี้เนี่ย
ผมไม่ได้ไปครับ
อืม
แต่ ผมไม่ได้รู้บูเนาะตอนนี้ผมก็บอกกับเจ้าทั้งหมดสามสี่ปีละ
อืม
เขาก็ว่าเจ้าแน่วันนี้เจ้าแน่นะ
ครับไปไปหาที่ไหนก็ครับ
กลับบ้านเนี่ยครับ
อ๋อ เขาถึงมาถึงป้ามันก็วันนี้ต้องเจอวันนี้มัน
เออเขาจะบ้านนี่แหละป้าเนี่ยเพราะมันมันอยากจะมาบ้านเลย
อืม
เพราะคนฝ่ายเขาอยู่
อ๋อ เปิ่นใครมาบ้านเหมือนกัน
ครับ
อ๋อ
ละ
อืม
เอาถูกเอาดอกเราไปขอสุภาเขาว่าเขาเจ้าที่ แล้วก็เอาหมอนโยนลงน้ำหมอนที่มันหนุนนั่นน่ะ โยนลงน้ำแล้วหมอนไปข้างไหนมันก็อยู่ข้างนี้หรอแล้วหมอนข้างตรงนี้ครับ
อืม ปอลองเอาหมอนลงเนี่ยหรือยัง
ได้แล้วครับแต่ว่าจะละ
เนี่ยแล้วแหละ
บนตัวเองวันนี้ ที่บ้านก็ยากละ
ถ้าเจอแล้วอย่าเอาไปดำเนิน
พอจะไปตับ
การตามประเพณี
ตับประเพณีเจ้าประเพณีมันเนี่ยตับประเพณีของเขาเนาะ แล้วเขาจะไปกี่วันก็วันสักสองสามพื้นอย่างนี้ เดี๋ยวรอไปผีบ้านน้องๆมาพร้อมกัน ลำปังก็มา
ว่าน่าจะอยู่แถวไหนเนี่ย
อ๋อ รัฐบอกผมก็มันเป็นต้นก็เที่ยวได้บอกผมเลยครับรับความร้อนเป็นต้น มันยังครับน้อยครับติดครับ ติด ติดแดง ถูกน้ำหนัก อาดอกไม่ได้ ติด
ก็เนี่ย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 
หมอหมอไปแล้วพอนี้
นี่ป่อเป็นป่ออะไร
ล่มนั่งล่มนั่งล่มนั่งล่ม
นั่งล่างครับนั่งด้านล่าง
นั่งล่างนั่งล่าง
สามหกเจ็ดสาม สามหกเจ็ดสาม ลงเวลาออกเนี่ยออกเวลานี่เป็นสิบศูนย์ศูนย์
สองแปดสองเก้าหนึ่งสองแปด
อ่าห้าไหน อุทยาน รวมชาวบ้านสามกพสอง
เดี๋ยวบอกพี่สมรสเถอะ ฮะ ดีแล้วนักข่าวต้อยกันจะได้บอกพี่สมรส
เอาครับเจ้าครับเจ้าครับเจ้าเขาจิ้มครับเจ้าจิ้ม
ก็มาเลยลูกพี่ ไปอย่ามาทันมาทายคลิปก่อนกัน เดี๋ยวคนดัง
เป็นได้พี่มีวีแววเหรอเป็นได้พ่องไปเป็นได้พ่องครับมันมีวีแวว
ข้างอยู่ สร้างอยู่ที่เดิม เพิ่มเติมคือน้ำลดลง สองนะครับก็คือกรณีของชาวบ้านนาย ประดิษฐ์สุคำวงศ์นะครับที่เป็นชาวบ้านหมู่ที่ห้าตำบล แม่ปานหรือบ้านแก่งหลวงเนี่ยนะครับ ซึ่ง ประสบเหตุเมื่อวานช่วงประมาณสักสิบโมงเศษ นะครับที่เข้าไปหาไม้ไผ่ ไปตัดไม้ไผ่แล้วก็ทำแพล่องออกมาเพื่อจะขายแล้วก็ประสบเหตุจมน้ำไปนะครับก็เมื่อวานก็ค้นหากันจนถึงค่ำก็ยังไม่พบนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองก็มีทีมงานจากทางปภ.จังหวัดนะครับแล้วก็ มูลนิธิหลายๆแห่งแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับฝ่ายปกครองนะครับก็มาร่วมกันตั้งแต่เก้าโมงเช้าแล้ว วันนี้ก็ในวันนี้ก็ เริ่มต้นก็ใช้ทาง เรือนะครับของทางปภ.เนี่ยลง สำรวจพื้นที่ด้านบนดูตอนนี้เมื่อเช้าก็กลับมารอบนึงแล้วก็ยังยังไม่พบครับ ตอนนี้กระแสน้ำก็เริ่มลดลงหน่อยแต่ว่าก็ยัง เชี่ยวอยู่แล้วก็ขุ่นก็เป็นอุปสรรคต่อการค้นหาพอสมควรนะครับตอนนี้ก็คงจะต้องรอ คงจะต้องรอ ช่วงบ่ายอีกทีนะครับว่าทางผู้สูญหายนี่จะ คือคือต้องขอนำเรียนอย่างนี้นะครับถ้าคาดการไว้ก็คงจะคงจะเสียชีวิตแล้วคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็อาจจะต้องรอให้ให้ทาง ศพเนี่ยลอยขึ้นมาก็จะได้ค้นหาสะดวกขึ้นครับ
แล้วและการประสานนักประดาน้ำวันนี้จะมาอีกไหมครับ
อ่ามาครับทางมูลนิธิเมื่อวานก็คุยกันแล้วก็ก็คิดว่าสายๆหน่อยหรือว่าอาจจะช่วงบ่ายครับจะเข้ามาแต่ก็ ก็ยังเรายังไม่ไม่รู้ จุดที่น่าสงสัยชัดเจนว่าควรจะลง ลงไป งมตรงไหนนะครับเพื่อจะให้มันตรงจุดแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอทางทางทีมประดาน้ำเขามาวิเคราะห์อะไรกันอีกทีว่าควรจะลงตรงไหนยังไงนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือ เอ่อ ก็คงต้องต้องดูเรื่องความปลอดภัยของทีมกู้ภัยที่มาด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เราก็คงต้องดูว่าถ้าสถานการณ์ มันไม่ปลอดภัยก็คงคงจะต้อง ระงับไว้ก่อนหรือว่า คำคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยให้มากที่สุดด้วย
นะคะ ไม่ใช่เนาะอ่าค่ะกับเรือนะคะ